ข่าวด่วนส่งตรงจากแนวหน้าตอนนี้เนี่ยสงครามกับกัมพูชาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทางกัมพูชาได้เปิดฉากโจมตีฝ่ายไทยในช่วงเช้าของวันนี้ 6 พื้นที่ชายแดนกลายเป็นจุดปะทะมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเสียงปืนแตกตอนเวลา 8:50 ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อกลุ่มปราสาทตาเมือนทมทางด้านทิศตะวันออกจำนวน 4 นัดซึ่งอาวุธดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธประเภทปืนคอหรือปืนครกการโจมตีนั้นเนี่ยทำให้กำลังพลของกองพันทหารราบที่ 21 เนี่ยได้รับบาดเจ็บ 1 นายและยังมีรายงานว่าการโจมตีจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยกระจายไปทั่วบริเวณชายแดนมีกระสุนตกที่บริเวณอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านโดนสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บ 1 รายโดยที่พื้นที่ปะทะมีจำนวนทั้งหมดบริเวณ 6 พื้นที่นั่นก็คือปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายพื้นที่ช่องบกพื้นที่เขาพระวิหารตรงบริเวณห้วยตามาเรียและภูมะเขือพื้นที่ช่องอ่านม้าและพื้นที่ช่องจอมตอนนี้ทุกอำเภอพื้นที่เสี่ยงเนี่ยได้มีการอพยพพื้นที่พลเรือนเข้าสู่บังเกอร์และพื้นที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยเวลาปัจจุบันเนี่ยประชาชนตามแนวชายแดนของรัศมี 40 กิโลเมตรเนี่ยกำลังอพยพเต็มท้องถนนนะครับผมเติมน้ำมันเข้าปั๊มเกิดการจราจรที่ติดขัดเวลา 10:22 น.มีรายงานปืนใหญ่ลงต่อเนื่องในพื้นที่ชุบตาโมกตำบลตกที่ปราสาทตาเมือนทมเวลา 10:28 น.เช่นเดียวกันกับพื้นที่ห้วยตามาเรียกระสุนปืนใหญ่ตกลงต่อเนื่องในขณะเดียวกันทหารกัมพูชาได้รุกพื้นที่ปราสาทตาควายเจาะแนวร่องเนิน 241 และพยายามตีโอบเนิน 291 โดยที่ไทยใช้ปืนใหญ่ยิงสกัดกั้นเพื่อป้องกันการรุกรานเวลา 10:30 น.กระสุนปืนใหญ่ตกที่หลังวัดป่าภูแมนเป็นจำนวนมากในตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเรียกได้ว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยทำการโจมตีใส่นะครับผมตั้งแต่ช่วง 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งซึ่งหลังจากที่ทางไทยเนี่ยตอบโต้ด้วยปืนใหญ่นะครับในเวลา 10:38 น.เครื่อง F-16 จำนวน 6 ลำเนี่ยได้ทำการบินเข้าไปทิ้งระเบิดในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลรวมถึงพื้นที่ปะทะในเขตตาเมือนทมซึ่งได้ทำลายเป้าหมายสำคัญของฝ่ายกัมพูชานั่นก็คือกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 89 กองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 8 และกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 9 และในเวลา 10:50 น.ฝ่ายเราเนี่ยได้ทำการยิงทำลายเสาสัญญาณของทางฝั่งกัมพูชาในพื้นที่ภูมะเขือก็เป็นการอัปเดตข่าวส่งตรงมาจากแนวหน้าสรุปก็คือฝั่งกัมพูชาได้ทำการเปิดฉากยิงอาวุธสนับสนุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นปืนครกปืนใหญ่หรือจรวด BM21 ใส่ทางฝั่งไทยและได้ทำการส่งทหารนะครับผมพยายามรุกเข้ายึดบางบริเวณใน 6 พื้นที่ปะทะมีทั้งทหารและพลเมืองฝั่งไทยได้รับบาดเจ็บโดยที่ไทยเนี่ยก็ได้ทำการสวนนะครับผมด้วยการยิงปืนใหญ่เพื่อสกัดกั้นการรุกรานเป็นการตั้งรับส่วนการรุกล่าสุดก็คือการใช้ F-16 ไปทิ้งระเบิดใส่บก.กองพลน้อยจำนวนบริเวณ 3 กองพลด้วยกัน ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าชายแดนเนี่ยเดือดระอุเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะรีบอัปเดตให้ทุกคนฟังกัน แบบด่วนที่สุดเท่าที่จะด่วนได้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณเสี่ยงภัยเนี่ยนะครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวและไปยังพื้นที่หลบภัยที่ทางการได้จัดเตรียมไว้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็รอชมรอฟังกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เป็นข่าวด่วนข่าวร้อนส่งตรงจากแนวหน้าครับทุกคน